ด้วยจงรักภักดีในพระเมตตา เหล่าไพรฟ้าข้าแผ่นดินถิ่นสยามสำนึกในน้ำพระทัยอันงดงาม ทั่วเขตคามในยามนี้ไม่ลืมเลือน
สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี ดำเนินโครงการให้ความรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยและประวัติศาสตร์ท้องถิ่นให้กับเด็กและเยาวชนในจังหวัดราชบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี
เราจะครองแผ่นดิน
ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย
โดยธรรม
และประวัติศาสตร์ท้องถิ่น การรู้สำนึกในคุณค่ามรดกทางวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษร่วมกันสั่งสม
คือถ้อยคำที่พระองค์ ทรงให้ไว้
การสร้างความภาคภูมิใจในความเป็นไทยและความรักความสามัคคีของคนในชาติ
จึงแส นจะโชคดี ที่เกิดเป็นคนไทย
จึงสนับสนุนงบประมาณให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี
ได้ภาคภูมิใจ
ดำเนินโครงการจัดอบรมให้ความรู้กับเด็กและเยาวชนในจังหวัดราชบุรี
เสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้
ดังนี้ กิจกรรมเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยและประวัติศาสตร์ท้องถิ่นในหัวข้อ
แค่ได้ชมพระบารมี
ทศมณีรัตนาภรณ์ บรมราชจักรีวงศ์ให้กับนักเรียน
ก็ยิ้มทั้งน้ำตา
ครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนเอกชนในจังหวัดราชบุรี
ถ้าหากให้อธิบาย
จำนวนหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า
เหตุผล
คน
นานา
จัดกิจกรรมการประกวดสุนทรพจน์ในหัวข้อประวัติศาสตร์ชาติไทย
คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้
บนพื้นฐานความภาคภูมิใจของเยาวชน
เพราะท่านทำเพื่อคนไทย
และประกวดร้องเพลงความดีอยู่เหนือสิ่งอื่นใด
ด้วยธรรมะของพระราชา
เนื่องในงานมหกรรมการศึกษาเอกชนเรียนดี
หวังให้เรา
มีความสุข
ชาวประชาอยู่ดีกิน
จังหวัดราชบุรีประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนัก
และจัดกิจกรรมเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย และประวัติศาสตร์ท้องถิ่นให้กับนักเรียน
ไม่เคยพักจวบจนวันนี้ ฉันโชคด
ครู และบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดราชบุรี
ที่แผ่นดินนี้
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง
มีราชาผู้ทรงธรรม
จำนวน เจ็ด รุ่น โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ คน
ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ สดสวยใสกระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม